อ๋อ
เอาบอกพ่อจูกันเนาะไอ้ของพ่อจูเนาะของพ่อจูเด้อสามตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้พ่อจูเรียกเพิ่นเอามาให้เด้พ่อได้ไปจกเด้พ่อได้ไปถือไปซื้อ
ค่ะ แนมทะลุบ่
บอกบอกสู้ฟังซื้อเด้บ่ให้ไปซื้อเข้าใจบ่มันสิอันก่อนจะเฝ้าอย่าให้ไปซื้อมันสิอัน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีใจนี่ไหมปิดแต่จ้างขัดจ้างพอจ้างมาสมงเดียวข่อยห้องที่สองสมงเลยคุ้มค่าบ่ผู้เจ้าว่าเป็นแต่จ้างบ่จ้างโรเดอร์ไปได้นะครับมือไหนที่บ่มีงานโทรมามันย่ำเว้นนี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เออเห็นว่าผมมาผมมาเห็นว่าโชว์เรื่องเอกเห็นปะแตกมาแตกมาเลยได้อนี่ก็ถือว่ารับงานแล้วยังเป็นทางการแล้วก็รายการทีวีนะครับก็ติดต่อมาหลายรายการแต่ว่าคือเขาสิไปตอนเขาว่าง
แม่นค่ะ
เนาะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณสื่อมวลชนน้ำมือนี่ว่าสิเป็นช่องไทยรัฐแน่บ่ช่องแปดช่องใดแน่นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกทุกท่านก็แล้วกันเนาะครับเมื่อกี้ให้เพิ่นจับตัวดีเมื่อกี้นี่อันนี้คือบ่ได้ลวงไห้เด้อพี่น้องอย่าไปซื้อหลายเสียพ่อใหญ่เบิดพันห้าร้อยเสียได้หน่อยเบิดร้อยห้าสิบ
โอ้ย
เสียพาเสียซาเสียไส้เก็บกดตรงหมดที่เราไม่ได้ใส่หนีเบิดอยู่จังมือกันอันอันอันนี้มันฟังนี่เขาองค์อิงบอก
ค่ะอันมันมีอยู่สองใบใช่ไหมมีเลขโอ้ยบอกบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิรู้ใบใดไม่อันอันอันนี้มันเป็นสองใบ
โอ้ใบนี้ห้องพ่อนี่ใบนี้ห้องพ่อนี่เอาของพ่อของพ่อ
บ่แม่นใบนั้นที่เอาไปน่ะ
อันบ่ได้จับไห้นี่ผลลังเขามาลังเขามาแล้วผลละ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 ขนาดบ่ได้จับไห้นี่นี่บ่ได้จับไห้นี่นี่อันนี้คือเลขเขาเจ้าเอาใบมาให้ก็เลยอ่านให้ฟังซื่อๆพี่น้องเอาอยู่ใส่โอ้อยู่นี่โอ้ยเนาะใบนี้ใบนี้ใบนี้ใบมาหันมีแต่เงินอันนี้อันของพ่อดอกอันนี้ขององค์หญิงเนาะ
อ๋อ
เอาบอกพ่อจูกันเนาะไอ้ของพ่อจูเนาะของพ่อจูเด้อสามตัวสุดท้ายนะครับอันนี้พ่อจูเรียกเพิ่นเอามาให้เด้พ่อได้ไปจกเด้พ่อได้ไปถือเอออันนี้ของพ่อจูแปดหนึ่งห้าอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อมันสิบ่ถือคู่อยู่หรอกแต่เด็กแปดหนึ่งห้าเอาเอาอันนี้ของพ่อของพ่อมันเป็นน้ำเจ้าเราไปจับน้ำลูกพนักงานมาหันแม่ข่อยบ่ได้ต้องการสิจับเด้เอออันนี้เพิ่นจับเด้ออันนี้เพิ่นจับเด้อบอกเอาลูกบอกเอาพ่อบอกดอกบอก
บอกบ่
พี่น้องอยากฟังหกตัวหรือสามตัว หกมันซื้อยาก อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
แนมทะลุบ่ค่ะ แนมทะลุบ่
บอกบอกสู้ฟังซื้อดีบ่ให้ไปซื้อเข้าใจบ่ มันสิอันก่อนอย่าเฝ้าอย่าให้ไปซื้อมันสิอัน มาเดี๋ยวพ่อบอกลูกเฉยๆไป เดี๋ยวเขาจะว่าห้องบดี
<laughs>
อันนี้บอกสู้ฟังซื้อบ่ได้ไปจับเด้พี่น้องเด้อสี่ห้าเก้าครับผมเลขอุ๋งอิงนะครับเป็นจับลอตเตอรี่นะสี่ห้าเก้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
สี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าพ่อขอบคุณพี่น้องนะครับมีการมีงานนะครับมือแรกพอกันอยู่บ้านน้องยาป้องเด้อ มือแรกพอกันอีกเพลงหนึ่งมาเอาแถมอุ๋งอิง เด็กน้อยตาดำๆเนาะเด็กน้อยตาดำๆเนาะ ฮะ เออเด็กน้อยตาดำๆ
เพลงเงา
เออ ลองช่วยกันนะครับ ให้โชคให้มันเด้อจะไปซื้อได้บอกสูฟังซื้อได้พันน่ะ อุ๋งอิงไม่ได้ล้วงปิงปองนะครับเพื่อเอาลอตเตอรี่มาให้ก็ได้บอกสูฟังซื้อ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาเครือสาวหลงเครือสาวหลงเด่นทางด้านโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีต้องมีติดตัวท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนแนะนำเครือสาวหลงหนึ่งเส้นร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางท่านใดสนใจเพียงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ชัดเจนเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง